สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับบ้านเกษตรสุขของผมอีกแล้วครับกับช่องสุทัศน์คุ้มสะอาดนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมดอกเงาะที่กำลังออกมา ยืดช่อออกมานะครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับ วันนี้มาที่สวนของน้าน้อยน้าน้อยแกปลูกเงาะไว้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบต้น ก็จะเห็นว่าต้องต่อน้ำมาอย่างนี้ แล้วก็ เมื่อคืนนี้วันนี้วันที่เก้าฝนตกเมื่อคืนนี้วันที่แปดฝนตก เยอะเหมือนกันนะครับ เก้ากุมภาพันธ์ พาท่านผู้ชมมาชมว่าดอกเงาะเป็นอย่างนี้ครับ ที่หมู่บ้านของผมมี ผลไม้หลากหลายนะครับ บ้านเกษตรสุขครับ ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าๆนะครับ ฝนตกฟ้าครึ้มอยู่เลยนะครับ ก็จะเริ่มสุกตอนเดือนสิงหานะครับ เงาะบ้านผมจะสุกเดือนสิงหา เป็นเงาะโรงเรียน มาจาก ก็ต้นพันธุ์ก็มาจากทางใต้แหละครับ ทางใต้ทางจันทบุรี มาจากหลายที่ครับแต่มาพอมาปลูกบ้านผมแล้ว ผมรับประกันเลยนะครับ เวลาเราแกะเงาะออกมาเนี่ยจะไม่มีน้ำไหลจอกออกมาเหมือนของที่อื่นนะครับ ก็เห็นนะเห็นว่าเขาปลูกทุเรียนไว้แซมด้วยนะครับ ท่านผู้ชมลองชมนะครับ กับบ้านเกษตรสุขของผมนะครับ คิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกก็ บ้านเกษตรสุขผมครับมีแน่นอนผลไม้ ติดต่อมาที่เบอร์ผมก็ได้นะครับ ศูนย์ หก สอง สอง หก เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง สาม ครับ กับบ้านเกษตรสุขของผมตำบลบ้านแยงอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก ทุกผลไม้นะครับเวลามันใกล้สุกเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ท่านผู้ชมชม เผื่อแม่ค้าท่านใดสนใจหรือบุคคลใดท่านสนใจก็ติดต่อมาหาผมได้นะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไป ชมวิวไปนู้น จะเห็นว่าเป็นร่องเขาเป็นเป็นเนินเขา ที่หมู่บ้านของผมครับ ก็พื้นที่เดินยากอาจจะสั่นหน่อยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวตอนสุกผมจะมาทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือเวลาใกล้ๆสุกอะครับใกล้จะเก็บเกี่ยวครับจะได้เผื่อใครสนใจจะได้ขึ้นมาทันนะครับ มีเยอะผมรับประกันครับ กับบ้านเกษตรสุขของผม ลุงน้อยวันนี้พาลุงน้อยมาดูดอกเงาะ ก็ท่านใดที่ปลูกเงาะ ก็อย่าปล่อยให้สูงมากนะครับ ต้องตอยแต่งไว้ไม่ให้มันสูงเป็นพุ่มแบบนี้ครับ เหมือนฝาชีครับจะได้เก็บเกี่ยวง่ายนะครับ นู่นจะเห็นวิวทิวทัศน์ไปนู่น ท่านผู้ชมวันนี้ก็พามาดูดอกเงาะไม่นานมากนะครับกับคลิปนี้ครับ ที่สวนของนาน้อยนะครับในหมู่บ้านเกษตรสุขของผม ท่านใดที่เข้ามาชมก็ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ครับ